ไข่ต้มใบชา
พูดชัดๆเลย ใช่กับเราอีก
<laughs>
งงเลย
เอาครับไข่หวานหวานเนี่ยได้เลียก่อน
ก็จริงก่อนเลียทั้งหมดเนี่ยควรจะล้างก่อน ตึ๊ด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 
อ๋อ
อะไรเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวรู้ยังไง100อ๋อ100
ไม่เอาสไปซ์กินโค้กเข้าใจป่ะ
spicy
อ๋อ Thank you ไม่แซงก็ต่อแล้วไง
ตอนนี้ก็พี่เคนกำลังกิน เห็ด ผมสีเดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกเหรอผมสีเนี้ยถามจริง เดี๋ยวพอทำสีเสร็จแล้วโทรกลับมาอีกที
ผมว่าอร่อย แล้วก็ผมว่ามีประโยชน์ที่สุดนะแบรนด์นี้
เพราะว่าไม่ใช่มันมีแบบทอดด้วยที่เคนไม่ยอมไม่ซื้อ
เมื่อเทียบกับ นี่ นี่คือรวมสารก่อมะเร็งทั้งแท่ง
มันเป็น ผัดกับย่างกับซอส แต่ว่ามีพริกไทยด้วย
เติม spicy นิดนึง ไม่จะกินโค้กไง
spicy
ไม่เอา มันต้องกินกับโค้กเนี่ยตอนนี้ หิว
มันหายร้อนละ
เป็นไง
คือ แครกเกอร์ไม่เหมือนไส้กรอก รสชาติเหมือนหมูแดง มันไม่ใช่กุนเชียงอ่ะ นะ
อร่อย
อร่อยเฉยเลย คือมันเป็นเหมือน ด้วยความที่เป็นซอสของหมูแดงมั้งใช่ไหมพี่มันก็เลย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยปะ อร่อย
แต่อันตรายมากบอกเลย
มีแต่มันทั้งนั้นเลย โอเค
เอาอีก
ร้านลูกชิ้นนะเขามี 5 อย่าง original curry มิโซะกิมจิแล้วก็ spicy
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว original curry มิโซะกิมจิ spicy กินอะไรกินอะไร
สอง
งั้นผม original ก่อน ต่อไป
ไม่ว่าจะรสอะไรนะ ก็คือลูกชิ้นมันก็คืออันเดิมมันแหละ
คือมันต้มกับน้ำไม่ใช่เหรอ
เหมือน กินแป้งปั้น อร่อยอร่อยอร่อยไป กินแล้วท้องผูกปะเนี่ย
ไม่ผูก
โอ้ไม่เยอะขนาดนั้น
คือชาพี่เคนถ้าเราแช่ไว้เฉยๆอะผูกแต่ชาแบบเนี้ยกินแล้วทำให้ดีกับร่างกายมันจะทำให้ท้องไม่ผูกคือเขาจะลวกแค่เห็นไหมลวกแค่10 วิ20 วิ
ปึ๊บแล้วเทเลย
อย่างเงี้ยชาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าชาที่พี่กินแล้วท้องผูกคือชาที่มันแช่ใบชาไว้
ดูมีความรู้
ใช่ผมรู้ผมเรียนมา
เรียนด้านชา
เปล่าผมศึกษาอยู่ผมชอบกินชา
ไปที่แหล่งรวมวัยแบบ วัยทองอ่ะไหนกลับแบบ
เราไปต่อกันที่เซ็นทรัล
ที่มันช่างแม่งเถอะ
แต่ว่าที่ดีกว่านั้นเนี่ยไม่ใช่เนื้อ
อ๋อ
빛이 내린다.